ดูนะครับตัวเนี้ยมันจะเขียนว่า 12,000 RPM คือ maximum นะครับตัวนี้หมุนความเร็วสูงสุด 12,000 รอบต่อนาทีนั่นเองแล้วก็5 orbit 5มิลลิเมตรนะครับผมตรงเนี้ย5มิลลิเมตรยังไงนะครับแล้วก็พลิกดูนะครับดูพวกรูพวกนี้นะครับผมจับไว้จับแป้นไว้นะครับแล้วก็เปิดเบาๆนะครับผม เห็นไหมครับตรงวงกลมเนี่ยมันสั่นนะครับผมถ้าเราเอาไม้บรรทัดวัดเนี่ยมันก็จะ5มิลนั่นเองนะครับตัวนี้แป้นเขียน5มิลนะครับตัวนี้ แป้นดำจะเขียนว่า8มิลนะครับผมก็ง่ายๆดูตรงนี้แล้วก็จำไว้นิดนึงแล้วกันนะครับตัวนี้5มิลนะครับสั่นประมาณนี้นะครับผม เปลี่ยนเป็น8มิลให้ดูนะครับ เห็นไหมครับวงกลมมันสะบัดเยอะกว่าแต่อันนี้มันวงมันเล็กกว่านั่นเองนะครับ ฝุ่น ไม่เคยล้าง <laughs> อันนี้ นั่นเองนะครับถามว่า5มิลกับ8มิลแตกต่างกันยังไงนะครับผมปกติคาโอแคร์หรือคาแคร์ใช้ DA กี่มิล15 10 12นะครับผมตรงนั้นเป็นสำหรับขัดกับฟองน้ำใช่ไหมครับตรงนี้เราขัดกระดาษทรายนะครับขัดกระดาษทรายเนี่ย3M หลักๆมีอยู่ orbit อยู่3ไซส์นะครับ3.5มิล5มิล8มิลนะครับผมตัว12เนี่ยมีเหมือนกันแต่ไม่ค่อยนิยมนะครับกระดาษทรายเพราะว่าเวลามันเปิดหน้ากว้างเนี่ยมันจะ control ยากนะครับผม ง่ายๆนะครับยิ่งตัว orbit น้อยนะครับความเนียนกระดาษทรายก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมถ้าเราเอา3.5มิลมันกินพื้นที่แต่ละครั้งเนี่ยช้านะครับแต่ว่ามันก็ได้ชิ้นงานที่เนียนนั่นเองนะครับซึ่งปกติ 3M เราเนี่ยจะแนะนำให้ใช้5มิลนะครับเป็นกลางๆใช้ได้กับทั้งขัดแห้งขัดน้ำนะครับผมเพราะว่า Trizact เนี่ยเราใช้กับน้ำนะครับก็เดี๋ยวไปกันเร็วๆนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมทาสีดำให้ดูแล้วกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับผม แป้นตัวนี้ที่บอกนะครับมันเป็นยูรีเทนนะครับมันมีความแข็งอยู่นะครับถ้าเราขัดเราแปะกระดาษทรายเบอร์ 1,500นะครับที่กระดาษเตียงลงไปตรงๆนะครับผมเวลามันเข้าซอกเข้ามุมเนี่ยมันจะเป็นการจิกชิ้นงานนะครับตรงนี้ไม่ดีนะครับจะทำให้ผิวชิ้นงานอาจจะเกิดปัญหาตามมาได้นั่นเองนะครับที่บอกว่าเราก็เลยต้องเพิ่มแผ่น soft ลงไปเมื่อกี้ถ้าไม่ดูถ้าเป็นแบบนี้มันจะจิกใช่ไหมครับเราเพิ่มแผ่น soft ลงไปเลยนะครับ แปะลงไปให้เต็มหน้านะครับแล้วก็เอาตัวกระดาษทรายเนี่ยแปะทับแผ่น soft ไปอีกทีนะครับถามว่ามันช่วยอะไรนะครับสังเกตนะครับเวลาเราจิกแทนเนี่ยมันจะเป็นหน้าป้านแทนนะมันจะไม่เป็นหน้าที่จิกเข้าไปมันก็จะช่วยลดปัญหาตัว damage ของชิ้นงานได้นั่นเองนะครับแต่กระดาษทราย Trizact เนี่ยมันมีข้อเสียอย่างหนึงก็คือมันต้องใช้คู่กับน้ำนะครับผมแต่ว่าเราจะไม่จุ่มน้ำเหมือนกระดาษทรายน้ำนะครับเราจะแค่พรมลงไป นะครับมีอะไรออกแป๊บนึงนะครับ เราจะแค่พรมลงไปนะครับไม่ใช่ว่าให้มันเปียกชุ่มนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้จะขัดตรงนี้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผมให้มันเป็นเม็ดน้ำนะครับแล้วก็ฉีดอีกส่วนหนึ่งที่กระดาษทรายนั่นเองนะครับผม เท่านี้กระดาษทราย Trizact ก็พร้อมขัดแล้วนะครับถามว่าแล้ววิธีการขัดทำยังไงนะครับผมปกติถ้าเราขัดทั้งบานเราก็ไม่ต้องไปดูนะครับว่าตรงไหนที่มีเม็ดหรือว่าตรงไหนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นรอย scratch นั่นเองนะครับผมหรือว่ารอยขนแมวรอยลึกอะไรพวกนี้นะถ้าเราขัดทั้งบานเราก็ขัดออกไปเลยนะครับแต่ว่ากระดาษทราย Trizact 1,500เนี่ยให้เว้นจากขอบมาประมาณนิ้วหนึ่งนะครับอย่าไปชนขอบเพราะว่ามันทำให้เราขัดยากขึ้นนั่นเองนะครับผมเราก็ขัดออกไปเลย ขัดให้แป้นเนี่ยมันหมุนไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเรากดแน่นเครื่องรีเลย์เป็นไงครับแป้นจะหยุดเห็นไหมครับแล้วมันจะหมุนย้อนกลับอันนี้คือผิดนะครับผมเราต้องปล่อยมือเบาให้แป้นมันหมุนไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้มันจะทำหน้าที่ orbit กับทำหน้าที่ขัดได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับผมถ้าเรากดลงไปมันเหมือนยังไงครับเหมือนเรากระดาษทรายถูเฉยๆนะครับผมหลังจากขัดสมมติเราเห็นคราบขาวๆพวกนี้คือ clear นะครับที่หลุดออกมานั่นเองนะครับไม่ต้องไปตกใจนะครับผมกระดาษทราย1,500เนี่ยขัดครั้งหนึ่ง clear จะหายไปประมาณ 3-4 ไมครอน 3-4 ไมครอนนะครับผมซึ่ง สมมติหลังจากเราขัดเนี่ยเราต้องทำการล้างกระดาษทรายไปทุกครั้งนะครับผมเวลาขาวๆเนี่ยเราก็ฉีดน้ำไล่ลงไปเลยนะครับ ทำน้ำไม่ออกนะครับไล่ให้มันลงไปนะครับแล้วเราก็ถอดตักผึ่งลมไว้อย่าไปตากแดดนะครับผมผึ่งลมไว้ให้มันแห้งก็พร้อมใช้กับคันต่อไปนะครับผมซึ่งที่จับมาเนี่ยกระดาษทรายจากคันนึงเนี่ยใช้กับรถทั้งคันนะครับผมไม่ใช่แค่ฝาโปรงนะครับทั้งคันเนี่ยผมรถจำพวกซีวิกเนี่ยได้ประมาณ 3,000 นะครับต่อกระดาษทรายแผ่นนึงแต่ว่า 1,500 บางครั้งอาจจะไม่ถึงนะครับเนื่องจากถ้าเกิดเราเจอเม็ดเยอะเจอผิวส้มเยอะแล้วต้องการขัดให้เรียบเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ใช้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขัดให้ดูใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมขัดใหม่แล้วกันที่ถือว่าที่ดูพรมน้ำนะครับผม แล้วก็ฉีดบนกระดาษทรายด้วยนะครับ นิดนึงนะครับแล้วก็ขัดลงไปเลยนั่นเองนะครับผม ให้เครื่องหมุนนะครับผมขัดครึ่งทับครึ่งนะครับสังเกตรอยนะครับครึ่งทับครึ่งคือ 50% ซ้อนกันนะครับผม พอขัดแนวนอนเสร็จขัดแนวตั้งต่อนะครับผมเพื่ออะไรนะครับครึ่งทับครึ่งเหมือนกันเพื่อการันตีว่าทุกจุดเนี่ยได้รับการขัดนะครับบางทีเราขัดแนวนอนอย่างเดียวเนี่ยบางทีมัน มีจุดที่ชิ้นงานมันไม่ได้เรียบใช่ไหมครับมันลอยมันก็จะข้ามจุดนั้นไปมันก็จะไม่ได้ขัดนั่นเองนะครับผมถ้าเราขัดขึ้นกับลงเนี่ยขึ้นลงกับซ้ายขวาเนี่ยมันก็จะการันตีว่าโซนที่เราขัดเนี่ยโดนกระดาษทรายทุกจุดนะครับผมหลังจากขัดเสร็จทำยังไงนะครับก็เหมือนเดิมฉีดน้ำล้างนะครับผม ตรงนี้ต้องล้างทุกครั้งนะครับถ้าคราบขาวๆติดอยู่บนกระดาษทรายและแห้งนะครับผมเราจะแกะไม่ออกนะครับคือกระดาษทรายเสียเลยนะครับผมแล้วก็เช็ดนะครับ ตรงนี้ อธิบายเพิ่มก่อนนะครับเสียงดังลมรั่วนะครับผมเม็ดพวกนี้นะครับผมถ้าเรามีกระดาษทรายตาแตกเนี่ยเราจะใช้1,500เหมือนเดิมนะครับผมจี้ไปตามจุดต่างๆนะครับเพื่อลบเม็ดนั่นเองนะครับแต่อย่างพวกนี้มันดูเหมือนเป็นหลุมมากกว่าเม็ดนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวขัดให้ดูคร่าวๆนะครับสมมติเราเจอเม็ดนะครับผมเราจะเอากระดาษทรายเนี่ยจี้ไปตามจุดนะครับแล้วสังเกตไหมครับว่าผิวเนี่ยมันจะมีผิวด้านกับผิวมันผสมกันนะครับบนหลังจากเราลูบ1,500ไปแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผิวส้มเนี่ยมันจะเป็นภูเขาอยู่นะครับผมกระดาษทราย1,500หนังมันเป็นฟิล์มนะครับมันตัดได้แค่ยอดนะครับตัวสีด้านก็คือยอดภูเขาที่มันโดนตัดไปนั่นเองนะครับตัวสีที่มันดูเงาๆอยู่เนี่ยมันก็คือใต้ภูเขานะครับหรือว่าใต้ผิวส้มเนี่ยมันจะไม่โดนตัดนะครับผมเนื่องจากกระดาษทรายเป็นหนังฟิล์มนะครับเบอร์1,500ต่อไปเดี๋ยวจะลูบไปดูนะครับผมระหว่างเม็ดนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมนะครับถ้าเราเจอเม็ดตรงไหนแล้วก็ฉีดน้ำลงไปเฉพาะจุดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นิดหน่อยนะครับผมแล้วเราก็จี้ไปเลย นะครับผม 3 เม็ดก่อนนะครับผมตรงนี้ดูเป็นหลุมมากกว่าเม็ดนะครับจี้ลงไปแบบนี้นะครับผมจะสังเกตว่าตรงนี้ผิวมันจะโลนมากกว่าข้างๆแล้วนะครับบางคนเนี่ย จบแบบนี้หลังจากจี้เม็ดนะครับผมแล้วไม่ได้ลูบพันห้าอีกรอบนึงเนี่ยเวลาเราขัดเนี่ยมันจะดูเหมือนมีผิวส้มแล้วตรงนี้ก็โล้นแล้วก็เป็นผิวส้มนะครับผมก็คือหลังจากเราจี้ลงไปเสร็จเนี่ยเราก็ต้องทำการลูบพันห้าอีกรอบหนึ่งนะครับ อย่าลืมล้างก่อนทุกครั้งนะครับผม แล้วขัดลงไป ไม่ต้องไปกดมือแรงนะครับ อ๋อคือบอกอย่างนึงครับเริ่มกับจุดให้อยู่ที่ชิ้นงานนะครับอย่ากดแล้วอุ้ยโทษนะครับอย่ากดแล้วปั่นลงไปครับตัวกระดาษทรายมันจะไปเฉือนเคียงทีเลยนะครับผม ประมาณนี้ตรงนี้มีเม็ดนอกจากหลุมไหมเนี่ย หลุมหมดเลยไม่มีเม็ดเลยทำไมมันมีแต่หลุมอ่ะ ส้ม
ส้น
อ๋อคนข้างนอกเลย
พื้นที่ของคน
ล้างจนมันไม่มีคราบขาวๆนะครับแล้วเราก็แกะออกนะครับผม เอาไปปิดไว้นะครับแบบนี้นะครับผมอย่าเอาผ้า ทุกชนิดนะครับผมโดยเฉพาะ เขาเรียกอะไรนะ ชามัวกับตัวผ้านี่เขาเรียกว่าอะไรพี่ลืมแล้ว
ไมโครไฟเบอร์
ไมโครไฟเบอร์นะครับผมมึงไปถูที่หน้ากระดาษทรายนะครับผมเวลาเราแปะลงไปเนี่ยขนมันจะมาติดที่หน้านะครับเวลาเราขัดลงไปแล้วมันมีขนเนี่ยมันจะหนังมือไปทะเลนะครับหนังมือ เวลาเครื่อง